ในหัวข้อนี้เราจะเน้นหนักไปที่เรื่องของการ transform โครงสร้างของข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับ ให้พร้อมสำหรับการนำไปใช้ในการวิเคราะห์ และพร้อมสำหรับการนำไปสร้างเป็นโมเดลของข้อมูล หรือว่าแบบจำลองของข้อมูลรูปแบบต่างๆ จากข้อมูลที่เราเห็นอยู่เป็นข้อมูลที่ได้มาจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ หรือสสช นะครับ โครงสร้างของข้อมูลถูกออกแบบให้มองเห็นภาพรวมของข้อมูลในแง่ของตารางข้อมูล แต่ถ้าจะนำข้อมูลนี้จากตารางนี้ หรือว่าจากโครงสร้างนี้ไปวิเคราะห์ หรือไปสร้างแบบจำลองข้อมูล เราจะเจอปัญหาและก็อุปสรรคในหลายๆด้านนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากจะดูข้อมูลที่เป็นเชิงสรุป อย่างเช่นการสร้างกราฟ หรือสร้างแบบจำลองของข้อมูลว่า คนที่มีอายุอยู่ในระหว่าง แปด ปีถึง สิบสาม ปี เป็นจำนวนเท่าไหร่ อันนี้เราจะเห็นว่าโครงสร้างของตารางนี้เขามีการแยกอายุออกเป็นปี ออกเป็นคนละคอลัมน์ คืออายุ หนึ่ง ปี หนึ่ง คอลัมน์ อายุ สอง ปี หนึ่ง คอลัมน์ อายุ สาม ปี หนึ่ง คอลัมน์ ไล่ไปเรื่อยๆ ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับ เราจะนำโครงสร้างข้อมูลที่ได้จากจาก Excel นี้เข้าไปที่ PowerBI และทำการ transform โครงสร้างของข้อมูลให้พร้อมต่อการวิเคราะห์ โอเค ข้อมูลนี้เราอัปโหลดขึ้นไปที่ Classroom แล้ว ดังนั้นสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เราก็จะเริ่มต้นการทำงานโดยไปที่ PowerBI ที่ PowerBI อันดับแรก เดี๋ยวขอปิดหน้าจอ Welcome นี้ก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำการ transform ข้อมูล เราก็ต้องเริ่มต้นจากการ import ข้อมูลเข้ามาในโปรแกรม PowerBI ก่อน การ import ข้อมูลเราสามารถทำได้ สอง ที่นะครับ หนึ่ง ก็คือคลิกไปที่ปุ่ม import data from Excel จากตรงนี้ได้เลย หรือเราก็จะไปที่ Ribbon Home ที่ Ribbon Home จะมีปุ่ม Excel Workbook อยู่ เพราะฉะนั้นจะคลิกที่ปุ่มไหนก็ได้ทั้งสองปุ่มนะครับ สมมุติตรงนี้ผมจะคลิกที่ปุ่ม Import Data from Excel PowerBI ก็จะขึ้นกรอบโต้ตอบขึ้นมาถามเรานะครับว่าเราต้องการใช้ข้อมูลจาก Excel ไฟล์ใด ซึ่งตรงนี้ไฟล์ที่เราเตรียมไว้ก็จะมีชื่อว่า Sector นี่ครับ จากนั้นคลิกปุ่ม Open PowerBI จะทำการแสดงกรอบโต้ตอบขึ้นมาให้เราเลือกนะครับว่าจากแฟ้มข้อมูล Excel ที่เราเลือกทำงานด้วยมีอยู่สอง Worksheet เราต้องการทำงานกับ Worksheet อะไร ซึ่งด้านล่างเขาก็จะมีข้อแนะนำให้ว่าในแฟ้มข้อมูล Excel ที่เราจะทำงานด้วยจากสอง Worksheet Worksheet ที่น่าจะเป็นข้อมูลสำหรับการวิเคราะห์ และเราจะต้องทำการ transform ก่อน ก็คือข้อมูลที่อยู่ใน Worksheet ที่มีชื่อว่าข้อมูล เดี๋ยวขอกลับไปที่ Excel นิดนึง นี่คือไฟล์ Excel นะครับ ซึ่งก็จะมีสอง Worksheet Worksheet แรกก็คือข้อมูล นี่คือ Worksheet ที่ PowerBI แนะนำเรานะครับว่านี่แหละคือข้อมูลที่เราต้องนำไปวิเคราะห์ ซึ่งก็เป็นไปตามนั้น ส่วนอีก Worksheet หนึ่งมีชื่อว่า Metadata ซึ่ง Worksheet นี้เป็น Worksheet ที่เก็บข้อมูลที่ไว้เอาไว้ใช้อธิบายข้อมูลของข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ณขณะนี้ ดังนั้น ดังนั้นข้อมูลที่เราจะทำการวิเคราะห์และทำงานด้วยในตอนนี้ก็คือข้อมูลที่มาจาก Workbook ข้อมูลกลับไปที่ PowerBI ดังนั้นตรงนี้ครับเราจะเลือกไปที่ Worksheet ข้อมูลทำการคลิกไปที่ Checkbox ตรง Worksheet ข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรีวิวขึ้นมา จากนั้นให้พวกเราคลิกไปที่ปุ่ม Transform Data ครับ PowerBI ก็จะเปิดหน้าจอ Transform Data ขึ้นมา ซึ่งในเบื้องต้นเราจะเห็นว่าจากโครงสร้างใน Excel ซึ่งจากหน้าจอนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าโปรแกรม PowerBI ได้พยายามจัดเรียงข้อมูลของเราที่มาจาก Excel ให้อยู่ในรูปแบบที่เป็น Database สังเกตว่าถ้าไปที่ Excel เดี๋ยวเรากลับไป Excel อีกรอบหนึ่งนะครับ ข้อมูลบางช่วงหรือโครงสร้างตารางบางช่วง Excel จะทำการ merge หรือวางตำแหน่งของข้อมูลที่ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของ Database แต่พอเข้ามาที่โปรแกรม PowerBI PowerBI ก็จะปรับโครงสร้างนั้นให้เป็นช่องให้เป็นเซลล์ เพื่อเตรียมความพร้อมให้เราสำหรับเปลี่ยนแปลงโครงสร้างข้อมูลนี้ให้อยู่ในรูปแบบที่พร้อมที่จะนำไปวิเคราะห์ข้อมูลในลักษณะที่เป็นฐานข้อมูลหรือว่า Database นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาคุยกันในวันนี้ ดังนั้นเราจะเห็นว่าตรงไหนที่ถ้าเป็นใน Excel เป็นการ merge cell เป็นการรวมเซลล์ หรือเป็นข้อมูลที่ถูกทิ้งว่างไว้ ตัว PowerBI จะเปลี่ยนให้เป็นเซลล์และใส่คำว่า null หรือข้อมูลที่ใน Excel นะครับไม่มีการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน PowerBI ก็จะใส่คำว่า null null แปลว่าค่าว่างหรือไม่มีค่าอะไรอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราจะเริ่มต้นจากการ transform ข้อมูลก่อนเนาะ อันดับแรกสิ่งที่เราจะ transform ข้อมูลก็คือเราจะทำการลบข้อมูล สอง แถวแรกทิ้ง เนื่องจากข้อมูลใน สอง แถวแรกนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ถ้าเป็นใน Excel ก็จะเป็นหัวตารางและเซลล์ที่ถูก merge ไว้หมายถึงตรงนี้ครับ หัวตารางตรงนี้ และก็ส่วนที่ถูกปล่อยทิ้งว่างไว้ และก็ส่วนที่เป็น merge cell ตรงนี้ ซึ่งไม่จำเป็นต่อการวิเคราะห์ข้อมูลดังนั้นนะครับ อันดับแรกเราจะทำการลบ สอง แถวนี้ออกก่อน วิธีการลบแถวของข้อมูลออกจาก PowerBI เราจะทำแบบนี้ครับ อันดับแรกให้เราอยู่ที่ Ribbon Home จากนั้นนะครับ ให้เราคลิกไปเลือกที่คำสั่ง remove row ที่คำสั่ง remove row ให้เราเลือกที่คำสั่ง remove top row คลิกเข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าแถวที่เราจะลบอยู่ด้านบนของโครงสร้างตารางข้อมูลก็เลยต้องเลือกมาเป็น remove top row หลังจากนั้นโปรแกรมจะถามเราว่าเราต้องการจะลบข้อมูลจากด้านบนลงมาเนี่ยจำนวนกี่แถว เราต้องการลบสองแถวใช่ไหมครับ เราก็จะใส่ตัวเลขตรงนี้ลงไปว่า สอง จากนั้นคลิกปุ่มโอเคครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้ สอง แถวนี้จะถูก ตอนนี้ยังไม่ถูกลบ พอเราคลิกโอเค สอง แถวนี้จะถูกลบไป เราจะสังเกตคำว่าประชากรที่มีอยู่ในทะเบียนบ้านจะถูกขยับขึ้นไปนะครับ โอเค เรียบร้อยขึ้นไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการลบข้อมูลใน สอง แถวแรกออกไปเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ข้อมูลที่เป็นแถวแรกก็จะเป็นหัวตาราง ซึ่งเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าข้อมูลในแถวแรกจะเป็นชื่อคอลัมน์ อย่างเช่น ภาค จังหวัด เพศ รวม ซึ่งตรงนี้ถูกต้องแล้วนะครับแต่ปัญหายังคงอยู่ครับ ก็คือปัญหาจะมาเจอตรงนี้ ตั้งแต่ข้อมูลในคอลัมน์ ห้า เป็นต้นไปเนี่ย จริงๆแล้วนะจะเป็นชื่อหัวคอลัมน์ที่ระบุว่านั่นคือข้อมูลของคนอายุเท่าไหร่ เช่น คนที่มีอายุน้อยกว่า หนึ่ง ปี คนที่มีอายุ หนึ่ง ปี คนที่มีอายุ สอง ปี แต่ด้วยโครงสร้างของ Excel ที่ถูกเปลี่ยนมาเป็น PowerBI แล้วด้านบนเนี่ยถ้าเป็น Excel ก็คือเป็นก็เป็นพื้นที่ที่ถูก merge cell ไว้ ดังนั้นข้อมูลในส่วนนี้จึงเป็นค่า null สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำต่อไปก็คือว่าเราจำเป็นจะต้องทำให้ข้อมูลที่จะถูกกำหนดให้เป็นหัวตารางต่อไปนะครับ เช่น ภาค จังหวัด เพศ รวม อายุในแต่ละช่วง เช่น น้อยกว่า หนึ่ง ปี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีเนี่ยอยู่ในแถวเดียวกันก่อนนะครับเสร็จแล้วเราจะทำการรวมข้อมูลที่เป็นแต่ละช่วงอายุ หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี จนถึงประมาณสักร้อยกว่าปีเนี่ยให้อยู่ในคอลัมน์เดียวกัน เอาโจทย์แรกก่อนนะครับ ก็คือจะทำอย่างไรที่จะทำให้ข้อมูลที่เป็นหัวตาราง สอง โซนนี้ โซนแรกคือตั้งแต่คอลัมน์ภาค จังหวัด เพศ รวม และก็โซนที่ สอง ตั้งแต่คำว่าน้อยกว่า หนึ่ง ปีไปเรื่อยๆ มาจนถึงร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยนะครับ และรวมไปถึงประชากรที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเนี่ยนะครับ อยู่ในแนวเดียวกันได้ยังไง วิธีการก็คือสังเกตนะครับว่าภาค จังหวัด เพศ รวมอยู่ในแถวที่ หนึ่ง เป้าหมายของเราคือเพื่อให้อยู่ในแถวเดียวกันกับข้อมูลที่เหลือเนี่ยเราต้องย้ายหรือ Copy คำว่ารวม เพศ จังหวัด ภาค ลงมาอยู่แถวที่ สอง ทีนี้ PowerBI ไม่เหมือนโปรแกรมอื่นนะครับที่สามารถ Copy ลงมาได้แบบปกติ วิธีการจะ Copy ข้อมูลจากด้านบนลงมาด้านล่าง เราจะทำแบบนี้ครับ จริงๆ เราทำพร้อมๆกันหลายๆคอลัมน์ได้นะครับ แต่นี้จะลองยกตัวอย่างคอลัมน์แรกก่อน ก็คือเราต้องการเอาคำว่าภาคลงมาที่แถวที่ สอง ตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือคลิกไปที่หัวคอลัมน์ จากนั้นไปที่ Ribbon Transform จากนั้นเลือกคำสั่ง Fill และเลือกคำสั่ง Down ก็จะเป็นการ Copy ข้อมูลที่อยู่ด้านบนลงมาด้านล่าง ซึ่งก็จะทำให้คำว่าทั่วราชอาณาจักรกรุงเทพมหานคร ภาคกลางที่อยู่ในด้านบนของแต่ละช่วงนะครับ ก็จะถูกสำเนาลงไปอยู่ในแถวด้านล่างด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งก็จะเป็นการเติมเต็มข้อมูลที่เดิมเป็นค่าว่าง ให้มีข้อมูลที่สมบูรณ์ขึ้น เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างค่า null ที่อยู่ใต้ภาคกลางก็หมายความว่าคือข้อมูลที่เป็นภาคกลาง แต่ใน Excel เนี่ยมีการ merge cell หรือรวมเซลล์ไว้ เวลามาอยู่ใน PowerBI ตัว PowerBI ก็เลยสลายหรือว่าเปลี่ยนโครงสร้างที่เป็น merge cell ให้เป็นเซลล์ว่าง โอเค เราคลิกที่หัวคอลัมน์ก่อน จากนั้นเราเลือกที่คำสั่ง fill อย่าลืมนะครับ เรามาที่ Ribbon Transform ก่อนคำสั่ง fill และเลือก down จะสังเกตเห็นว่าข้อมูลก็จะถูกสำเนาลงไปภาคทั่วราชอาณาจักร เช่นเดียวกันจังหวัดเพศรวม เราต้องการที่จะเอา สามคำนี้จาก สาม คอลัมน์นี้ลงมาในแถวที่ สอง ด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะทำพร้อมๆกัน หมายถึงว่าเมื่อกี้ยกตัวอย่างแค่คอลัมน์เดียว คราวนี้ลองทำสามคอลัมน์พร้อมกัน คลิกไปที่คอลัมน์สองก่อน หรือคอลัมน์ที่มีจังหวัดก่อนนะครับ จากนั้นกดแป้น Shift นะครับค้างไว้ แล้วก็คลิกไปที่คอลัมน์ที่ สี่ ก็จะเลือก สาม คอลัมน์นี้พร้อมๆกัน หลักการก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปที่ Transform Fill แล้วก็เลือก down ทีนี้ถ้าสงสัยว่า fill แบบนี้แล้วข้อมูลที่มีข้อมูลอยู่จริงๆ อย่างเช่นตัวเลขจะถูก fill ด้วยหรือไม่ อันนี้จะไม่นะครับ การ fill down เนี่ยจะมีผลกับข้อมูลในบริเวณที่แถวด้านบนมีข้อมูลอยู่ แต่แถวด้านล่างเป็นค่า null แบบนี้ เขาก็จะเอาข้อมูลจากแถวด้านบนเนี่ย fill ลงไปที่แถวด้านล่าง ซึ่งสังเกตนะครับจะมี up ด้วย ถ้า up ก็แปลว่าเอาข้อมูลจากแถวด้านล่างเติมเข้าไปที่ค่า null ที่อยู่ในแถวด้านบน แต่ว่าตอนนี้เราเลือก down พอเลือก down เสร็จเราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับในแถวที่ สอง ข้อมูลที่เป็นหัวคอลัมน์ก็จะตรงกัน ตั้งแต่ภาค จังหวัด เพศ รวม อายุน้อยกว่า หนึ่ง ปี หนึ่ง ปี สอง ปี ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงสุดท้ายตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้ที่เราต้องทำต่อก็คือนี่ครับคอลัมน์ที่อันนี้คอลัมน์ที่ หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เก้า และก็หนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นหัวตารางเช่นเดียวกันครับ ประชากรที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน อันนี้ไม่ทราบนี่อยู่ตรงตำแหน่งเขาแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ตรง อันนี้ก็ยังไม่ตรง อันนี้ก็ยังไม่ตรง ข้อมูล สาม ส่วนนี้จะต้องลงมาอยู่ในแถวที่ สอง เพราะฉะนั้นเราจะทำเช่นเดียวกันนะครับ คือคลิกที่คอลัมน์ หนึ่งศูนย์แปด กดแป้น Shift แล้วก็คลิกที่คอลัมน์ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็ไปที่เดิมครับ transform fill down เรียบร้อย ข้อมูลที่เป็นหัวหัวหัวคอลัมน์ก็จะถูกสำเนาลงมาด้านล่างเป็นที่เรียบร้อย นั่นแปลว่าตอนนี้ข้อมูลที่เราจะกำหนดให้เป็นหัวคอลัมน์ก็จะอยู่ในแถวที่ สอง ส่วนแถวที่หนึ่งนะครับเป็นโครงสร้างข้อมูลที่เราไม่ต้องการแล้ว เราจะทำการลบออกเพื่อยกข้อมูลในแถวที่ สอง ขึ้นไปเตรียมเปลี่ยนไปเป็นหัวตาราง วิธีการลบข้อมูลในแถวที่ หนึ่ง ออกก็ทำเหมือนกับเคสแรกที่ผ่านมา นั่นก็คือเราไปที่ Ribbon Home จากนั้นนะครับเรากดไปที่คำสั่ง remove row เลือกไปที่คำสั่ง remove top row PowerBI ก็จะถามเรานะครับว่าต้องการจะลบแถวที่เท่าไหร่บ้าง ในที่นี้คือเราต้องการลบแถวเดียวจากบนลงล่างลงแถวเดียว ก็คือแถวที่ หนึ่ง ก็คือเราต้องการลบแถวที่ หนึ่ง ออก ดังนั้น ตรงนี้เราจะใส่เป็นเลข หนึ่ง ลบออกแถวเดียว กดโอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ข้อมูลที่เป็นเดิมอยู่แถวที่ สอง ก็จะถูกขยับขึ้นมาอยู่ที่แถวที่ หนึ่ง จากนั้นนะครับ ตอนนี้ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นต่อเนี่ย เราก็จะทำการเปลี่ยนหรือกำหนดให้ข้อมูลแถวที่ หนึ่ง เป็นหัวตาราง เพื่อที่ว่าเวลาที่เรา transform โครงสร้างของข้อมูล และหรือเราจะไปวิเคราะห์ข้อมูลต่อ ไปสร้างแบบจำลองของข้อมูลต่อ เราจะทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น วิธีการก็คือวิธีการเปลี่ยนข้อมูลในแถวที่ หนึ่ง ให้กลายเป็นหัวตาราง เราก็ไปตรงนี้ครับ อันดับแรกไปที่ Ribbon Home ก่อน แล้วก็กดที่คำสั่ง use first row as header เราก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ข้อมูลที่เป็นภาค จังหวัด เพศ รวม น้อยกว่า หนึ่ง ปี หนึ่ง ปี สอง ปี และไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งจนถึงประชากรที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านกลางโน่นนี่นั่นจนจบก็จะกลายเป็นหัวตาราง ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดแล้วต้องการย้อนหลังย้อนกลับในส่วนของโปรแกรม PowerBI เนี่ย เราจะเห็นด้านขวามือครับ จะมีหน้าต่าง Query Setting อยู่ ที่หน้าต่าง Query Setting เนี่ยก็จะมีรายการที่เหมือนเป็น History ของการทำงานของเราอยู่ตรงนี้ เราอยากยกเลิกตรงไหน อย่างเช่น ผมต้องการจะยกเลิกการทำงานเมื่อสักครู่นะครับ ที่เปลี่ยนแถวที่ หนึ่ง ให้กลายเป็นหัวตารางเนี่ยก็สามารถลบรายการนั้นออกได้เลยนะครับ กดไปที่เครื่องหมายกากบาท แบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะกลับไปเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมขอเปลี่ยนแถวที่ หนึ่ง ให้เป็นหัวตารางเช่นเดิมก่อนนะครับ ก็จะไปกดที่ use first row as header โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ข้อมูลของเราก็เกือบพร้อมแล้วนะครับ ยังเหลืออยู่อย่างหนึ่งครับ คือเราจะต้องเอาข้อมูลอายุของคนนะครับ น้อยกว่า หนึ่ง ปี หนึ่ง ปี สอง ปีเนี่ยให้มาอยู่ในคอลัมน์เดียวกันทำไมต้องเอามาอยู่ในคอลัมน์เดียวกัน ก็ย้อนกลับไปที่โจทย์ที่เราต้องการจะวิเคราะห์นะครับ ว่าถ้าเมื่อไหร่เราต้องการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นช่วง ถ้าข้อมูลถูกแยกออกไปเป็นคนละคอลัมน์แบบนี้จะวุ่นวายมาก คือทำได้แต่อาจจะต้องใช้คำสั่งที่ซับซ้อนและสูงขึ้น จะดีกว่าถ้าเรารวมข้อมูลจากทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในคอลัมน์เดียวกัน และวิเคราะห์ทีเดียว วิธีการรวมข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ ในส่วนที่เป็นช่วงของอายุให้ทำแบบนี้ครับ วิธีการก็คือให้เราคลิกเลือกหรือเลือกนะครับโครงสร้างข้อมูลที่เป็นภาคจังหวัดเพศ แล้วก็รวมพร้อมๆกัน การเลือกก็เช่นเดิมนะครับ คลิกไปที่คอลัมน์ภาคก่อน กดแป้น Shift แล้วก็คลิกไปที่คอลัมน์รวม ทั้ง สี่ คอลัมน์นี้ก็จะถูกเลือกพร้อมๆกัน จากนั้นเราก็จะกดไปที่ Ribbon Transform เราก็จะใช้คำสั่งในกลุ่ม Unpivot Column ในการจัดการโครงสร้างนี้นะครับ คลิกไปที่ Drop Down แล้วเลือกไปที่คำสั่ง Unpivot Other Column อันที่สองเรียบร้อยครับ สังเกตนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ข้อมูลที่เป็นอายุของคนในแต่ละปีนะครับ ก็จะถูกนำมารวมไว้ในคอลัมน์เดียวกัน เดิมเนี่ยแต่ละปีก็คือ หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี สี่ ปีเนี่ยจะแยกเป็นคนละคอลัมน์ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าข้อมูลที่เป็นในส่วนของอายุในแต่ละช่วงอายุถูกนำมารวมไว้ในคอลัมน์เดียวกันทำให้เราวิเคราะห์และประมวลผลข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่ม transform ข้อมูลต่อในแง่ของการ fill หรือในแง่ของการกรองข้อมูลที่ไม่จำเป็นต่อการวิเคราะห์ หรือเป็นข้อมูลส่วนเกินที่ทำให้การวิเคราะห์คลาดเคลื่อนยกตัวอย่างเช่นนะครับเพศเพศเราจะเห็นว่ามีคำว่ารวมอยู่ด้วย เหตุผลที่มีคำว่ารวมอยู่ด้วยเนื่องจากว่าในตาราง Excel เดี๋ยวขอกลับไปที่ Excel นิดนึงนะครับเราจะเห็นว่าใน Excel เนี่ยโครงสร้างของตารางข้อมูลเนี่ยในแต่ละจังหวัด หรือว่าในแต่ละก้อนของข้อมูลเนี่ยทั้งทั่วราชอาณาจักรกรุงเทพภาคกลางสมุทรปราการอ่างทองอย่างเงี้ยเขามีการสร้างข้อมูลที่เป็นแถวรวมเอาไว้ให้เราอย่างเช่นอย่างนี้ครับทุกๆก้อนของข้อมูลทุกๆจังหวัด ดังนั้นเวลาเปลี่ยนมาเป็น PowerBI โครงสร้างตรงนี้ก็ติดมาด้วย แต่ตรงนี้เราไม่ได้ต้องการใช้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลรวมมาวิเคราะห์ เราต้องการแยกวิเคราะห์ไปเป็นทีละรายการนะครับ ดังนั้นเราจะปิดการแสดงผลข้อมูลที่มาจากแถวรวมทั้งหมดออกนะครับ โดยการกดไปที่ drop down ในคอลัมน์เพศ และจากนั้นครับเราก็จะเห็นว่ามีให้เลือกว่าเพศชายจะแสดงข้อมูลไหม เพศหญิงจะแสดงข้อมูลไหม และรวมตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เราจะไม่แสดงรวมนะครับ เราก็จะติ๊กออกแล้วกดโอเค ข้อมูลก็จะเริ่มลดรูปลงนะครับ แล้วก็จะอยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมกับการวิเคราะห์ข้อมูลมากขึ้น ยังไม่จบเนาะ ยังมีข้อมูลที่เป็นส่วนของจังหวัด นะครับ ซึ่งตอนนี้ใน Excel ก็มีข้อมูลที่ผูกรวมเป็นภาพรวมทั้งหมดมาแล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องการใช้ข้อมูลส่วนนี้ เราก็จะ fill ออกโดยการคลิกไปที่ dropdown ของจังหวัด แล้วก็เอาคำว่าทั่วราชอาณาจักรออกที่เหลือเราจะคงไว้กดโอเค ภาคเช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับสำหรับนำไปวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งในลำดับถัดไปเราก็จะใช้ข้อมูลนี้ประกอบการวิเคราะห์ข้อมูล หรือนำมาสร้างเป็นโมเดลข้อมูลสำหรับใช้ประกอบการตัดสินใจหรือวางแผนต่อไปนะครับ แต่ตรงนี้เราต้องไม่ลืมนะครับว่าที่เราทำงานอยู่เนี่ยเป็นส่วนของการ transform ข้อมูล หรือปรับโครงสร้างของข้อมูล ยังไม่ใช่การวิเคราะห์ข้อมูล คือหน้าต่างนี้ครับ หน้าจอนี้เป็นหน้าจอของการ transform ข้อมูล ดังนั้นเพื่อที่จะกลับออกไปหรือไปอยู่ในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยให้เรามาตรงนี้ครับ คลิกไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็กดไปที่คำสั่ง close and apply นะครับ โปรแกรมก็จะประมวลผลแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะกลับมาที่หน้าจอหลักของการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งปกตินะครับ มุมมองก็จะเป็น สาม แบบ แบบที่ หนึ่ง ก็เป็นแบบการสร้าง Virtual แบบที่ สอง ก็จะเป็นแบบตารางข้อมูล แล้วก็แบบที่ สาม เป็นการสร้างในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ปกติโปรแกรมจะกลับมาที่หน้าจอนี้นะครับ Virtual ก่อนนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครกลับมาแล้วโปรแกรมไปที่อื่น ไปที่ตารางไปที่สร้างความสัมพันธ์ก็สามารถคลิกกลับมาที่ Virtual ได้ หรือย้ายการทำงานไปที่มุมมองต่างๆ ได้จากการคลิกไปที่ปุ่มไอคอนทางซ้ายมือของหน้าจอแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะกลับไปที่ Virtual แล้วกันเนาะเพื่อเตรียมสร้างแบบจำลองของข้อมูล หรือรายงานของข้อมูลนะครับ